เข้าพรรษาเลิกเสพเลิกเมา อายุยืนยาวปลอดเหล้าสุราวันเข้าพรรษาหันมาทำดี
ครับและตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับท่านวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยากให้ท่านได้กล่าวคำชักชวนพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ให้ช่วยกันงดเหล้าครบพรรษาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวปราจีนที่เคารพทุกท่านครับในปีนี้ วันเข้าพรรษาก็จะตรงกับวันที่ 20 กรกฎาคม 2559 ซึ่งในพรรษาหนึ่งก็มี 3 เดือนเท่านั้นนะครับ ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรี และก็ทางสสสนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวปราจีนบุรีนะครับได้ ทำเป็นพุทธบูชาก็คือ งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ ในการงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ย มีประโยชน์อย่างไร เพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับเราควรจะรักตัวเองก่อนที่จะไปแสดงรักคนอื่นหลายคนนะครับที่เที่ยวไปแสดงว่ารักคนโน้นรักคนนี้แต่ตนเองเนี่ยไม่รักนะครับและก็ครอบครัวของตัวเองด้วย ก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าในช่วงเข้าพรรษานี้ งดเหล้าเข้าพรรษาถ้างดไม่ได้ก็ลดลงมานะครับลด ให้น้อยๆลงหรือใครคิดว่า ถ้าอิ่มแล้วก็พอบ้างนะครับต้องหัดพอซะเป็นซะบ้างนะครับ ในช่วงเข้าพรรษานี้นะครับก็เป็นวาระที่ดีของทุกท่านนะครับเป็นโอกาสที่ดีหาเรื่องที่ดีนะครับเป็นข้ออ้างได้ในการที่จะรักตัวเองนะครับ ในการงดเหล้าเข้าพรรษานี้ ทางหน่วยงานต่างๆนะครับก็เชิญชวนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนา มหาเถรสมาคมนะครับทางศาสนาเราเนี่ยซึ่งมีหมู่บ้านศีลห้าก็เชิญชวนให้พี่น้องปฏิบัติใน การรักษาศีลห้าก็มีข้อหนึ่งก็คือข้อที่5คือการงดเว้นจากการดื่มสุรา หมู่บ้านศีลห้าจะสำเร็จได้ก็ต้องช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางสาธารณสุขนะครับก็มารณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาและในปีนี้ก็มี
สำนักงานเครือข่ายองค์กร
เขาเรียกอะไรนะฮะ
สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าค่ะ
องค์กรงดเหล้าสสสเนี่ยก็ รณรงค์ในการพักตับ ตับก็คืออวัยวะ ในร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราดื่มสุรามากๆนะครับ ตับก็จะ
แข็ง
ไม่แข็งแรง นะครับ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรงด้วยก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับใช้เวลานี้ในการที่จะรักษานะครับก็คืองดซะบ้างหรือว่าพอซะบ้างเผาๆซะบ้างลดลงมานะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง องค์กร
งดเหล้าค่ะ
งดเหล้านะครับที่ มาร่วมกันรณรงค์ให้ประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับมีสุขภาพแข็งแรงและที่สำคัญคือเงินของท่านยังอยู่ในกระเป๋า นะครับขอให้ท่านร่ำรวยทุกคนนะครับแล้วก็ มีความสุขตลอดไป ครับขอบคุณครับ
เข้าพรรษาเลิกเสพเลิกเมา อายุยืนยาวปลอดเหล้าสุราวันเข้าพรรษาหันมาทำดี